เงินตั้งห้าล้านชีวิตข่อยทั้งชีวิตยังหาบ่ได้เลย
ทำเรื่องให้มันจบง่ายๆซะ แล้วนายกับครอบครัวเนี่ยจะได้มากกว่านี้อีกหลายเท่า
เจ้ามาเฮ็ดหยัง
อืมใจเย็นๆไม่ต้องกลัว ฉันมาดี
เจ้าต้องการอิหยัง
ฉันต่างหากที่ต้องถามนายทิวว่านายทิวต้องการอะไรฮะ ถึงได้ไปเข้าข้างไอ้ภูตะวันมันนะฮะ ฉันขอยืนยันอีกครั้งนะว่า ฉันไม่เคยคิดฆ่าพี่ชายของตัวเอง แต่ไอ้ภูตะวันมันต้องการจะเป็น ซี อี โอ แล้วฉันไปขวางทางมันมันก็เลยหาทางเขี่ยฉันทิ้งอ่ะ
สรุปก็ต้องเชื่อเจ้าแม่นบ่
ฉันพูดความจริงนะ ฉันถูกใส่ร้ายทั้งหมดนี่มันเป็นการวางแผนของไอ้ภูตะวัน นายกับดาหลาเนี่ยกำลังถูกมันหลอกใช้นะ นายลองคิดดูดีๆนะ คนหล่อๆรวยๆอย่างไอ้ภูตะวันเนี่ย เขามีโอกาสที่จะเลือกผู้หญิงดีๆแค่ไหนก็ได้ เขาจะมาแต่งงานกับดาหลาจริงๆหรอ มันจะเลือกดาหลาจริงๆหรอ นายลองคิดดูสิ แล้วตอนนี้นะ มันก็หลอกใช้พี่ชายของนายกับดาหวันเนี่ยให้เป็นพยานเพื่อฉันเข้าคุกให้ได้
เจ้าก็เลยย้านความผิดวันเถาะ
ไม่เลย ฉันไม่ได้กลัวอะไรเลยนะ คนอย่างฉันเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว แต่ฉันกลัวพวกนายเสียเวลาต่างหากล่ะ ดาหวันสติไม่ดีนะ ศาลท่านไม่รับฟังอยู่แล้ว สู้ไปก็เสียเวลาเปล่า แล้วถ้าพี่ชายของนายยอมรับผิดซะนะ ติดคุกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ออกมาแล้ว เป็นห่วงเรื่องเงินใช่ไหมไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเงินเรื่องทองอ่ะ ฉันดูแลเอง ยังไงนายทศก็เคยช่วยชีวิตฉันไว้นะ ฉันไม่มีทางทิ้งเขาหรอก
เงินตั้งห้าล้าน ชีวิตข่อยทั้งชีวิตยังหาบ่ได้เลย
ก็ใช่ไง ทำเรื่องให้มันจบง่ายๆซะ แล้วนายกับครอบครัวเนี่ยจะได้มากกว่านี้อีกหลายเท่าเลย
เอาเป็นว่า ไปรับเป็นเจ้าบ่ได้ดอก เงินสกปรกแบบนี้เอาขึ้นไปเลย
กลับไปเลยอวดดี คิดผิดคิดใหม่ได้นะ เดี๋ยวชีวิตมาเสี่ยงเลยนะ พวกแกไม่มีทางสู้ฉันได้หรอก กฎหมายเนี่ย มันเขียนขึ้นมาไม่ได้ความยุติธรรมกับทุกคนที่เขาเขียนไว้หรอกนะ คนรวยคนมีอำนาจเขาก็ใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเอาตัวรอดกันทั้งนั้นแหละ แล้วฉันก็รวยฉันมีเงินแล้วก็เส้นใหญ่ด้วย ฉันไม่มีวันยอมติดคุกแน่ มีแต่คนจนๆอย่างพวกแกนั่นแหละที่ต้องติดคุก
หัวใจเข้มแข็ง เหมือนดังดินแกนบ่หวัน อุ้มชูทุกก้าวฝ่าฟัน หนักบ่ยานดอกเด้อความลำเค็ญ
หากว่าฟ้าเป็นใจ ได้ถึงเส้นชัยสมบืนมายากเย็น
สิกอดเจ้าสู่มือบ่เว้นให้ความลำเค็ญแพ้ความฮักสองเฮา